ฟอร์ซ่า สามร้อยห้าสิบ Full Option ด้านหน้าของแท้มันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับ สวยหล่อถูกใจในงบ เจ็ด ใบเทา อันดับแรกของเซตด้านหน้าสิ่งที่จำเป็นเลยที่ต้องมีก็คือ crash bar ตามมาด้วยประกับกันล้มกันกระแทกเพิ่มลูกเล่น และช่วยป้องกันความเสียหายตัวรถเป็น สอง ระดับ และที่ขาดไม่ได้ก็เป็นที่จับขวดน้ำไว้แก้กระหายระหว่างเดินทาง ส่วนไฮไลท์เลยก็จะเป็นไฟสปอตไลท์ที่ใช้ส่องนำทางในยามค่ำคืน ไฟของรุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันก็จะเป็นสีเหลืองและสีขาว เปิดได้ทั้งแบบสีเดียวและแบบสีผสม ไฟสีขาวนี่จะสูงกว่าไฟสีเหลืองเล็กน้อย นอกจากนี้เขายังเปิดได้หลายสเต็ป มีทั้งแบบกระพริบเร็วๆ จนคันที่สวนมาบอกว่าแสบตา หรือจะเป็นแบบกระพริบช้าๆ เพื่อใช้เวลาขอทางก็ทำได้ ถ้ายังไม่พอใจก็กระพริบแบบผสมไปเลยสิ นี่มันสปอตไลท์หรือไฟเทค พอติดเสร็จก็หล่อเท่ขึ้นมาทันควันออกเดินทางแบบมันๆกันไปเลย ใครอยากจะหล่อเท่แบบนี้เข้ามาได้ที่ Motowolf Mall บางแวกซอย แปดสิบเก้า สวยหล่อแพรวๆในราคาเบาๆก็ทำได้ อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็สบายใจได้เลย ถ้าใครอยากรู้ว่า